รักทั้งคุณแม่แล้วก็คุณป๋าแล้วก็ครอบครัวพี่สงกรานต์ก็รัก
รักในฐานะ
เปิดอยู่แต่ว่า มันเยอะอ่ะมันเยอะ
เยอะหมายถึง
หมายถึงว่าเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบ DM นู่นนี่มา เยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นแบบชอบส่งไปมาคลิปตลกอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะค่ะ
แต่ยังไม่มีใครมาในทางว่าจีบ
มีสะดุดบ้างไหมคะ
อยากให้มีคนสะดุดมากเลยค่ะตอนนี้ แต่ไม่มีใครสะดุดเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เอออยากบอกเลยไหมคะคนนั้น
ใคร
คนนั้น
คนที่อยากจะบอก
คนนั้นที่อยากจะบอก
คนคนนั้นเรารออยู่นะ
เอออันเนี้ยเนี่ยขายตรงสุดละ
ทำเป็นก็เรื่อง ว่าที่แบบไปคอมเมนต์ในไอจี ก็ชื่นชมว่าความสัมพันธ์ ยังดีอยู่อะไร
อ๋อไปกดไลค์คุณปู่คุณป๋าท่าน ไม่แน่ใจว่ามือลั่นหรือเปล่าแต่คุณป๋าท่านส่งคลิปมาใน DM อย่างเงี้ยค่ะไม่แน่ใจว่า ท่านแบบมือลั่นหรือว่า mention หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กดไลค์ค่ะจริงๆก็มีติดต่อกันบ้างๆอยู่แล้วอย่างที่ได้เคยให้ข่าวไปแล้วเนี่ยค่ะ ท่านยังคงเอ็นดูแล้วก็เป็นห่วงอยู่ค่ะ
ได้พูดคุยกัน
เดี๋ยวได้ไปสวัสดี
นานๆทีจะไปค่ะนานๆทีจะไปเพราะว่าอย่างที่บอกคือก็อยาก ค่อนข้างอยากเว้นระยะห่าง เพราะว่าเกรงใจ ทางบ้านของคุณป๋าคุณพี่สงกรานต์
ที่ผ่านมา
ก็เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่มีบุญคุณเลยอะค่ะเรียกอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า ท่านคอยสอบถามความเป็นอยู่หรือว่าช่วยเหลือหรือว่า ให้การสนับสนุน ทุกๆอย่างเลยอะค่ะ ใช่นับถือค่ะแล้วก็รักทั้งคุณแม่แล้วก็คุณป๋าแล้วก็ครอบครัวพี่สงกรานต์ก็รัก
รักในฐานะ
รักในฐานะใช่พี่ที่เคารพ
อย่างนี้ก็แสดงว่าความสัมพันธ์มันยังคุยกันได้ถึงแม้ว่ามันจะ
ก็ อย่างที่บอกคือแมทค่อนข้างเว้นระยะห่างแล้วก็แมท ไม่ได้คุยกับพี่เขาตั้งแต่ วันที่เราออกมาแล้วค่ะแต่ว่าคุยล่าสุดคือตอนที่พี่เขาเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็มีเท็กซ์มาขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบออกจากโรงพยาบาลแล้วนะอะไรเงี้ยแมทก็บอกโอ้โอเคดีแบบต้องรักษาสุขภาพเพราะว่าคือแมทตั้งแต่ทั้งตอนที่อยู่แมทก็ เป็นห่วงเรื่องสุขภาพระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าเขาค่อนข้างจะ อะไรหลายๆอย่างก็เลยแบบว่า แบบเหมือนก็ยังอยากแสดงน้ำใจให้ อยู่ว่าเรายัง
เราในฐานะ
ใช่ในฐานะพี่ชายของ อย่ามีใครมาแบบว่า เรากลัว